คนส่วนใหญ่นี่เวลาเขาไม่มีความสุขนี่เขาไม่มีความสุขหรือเขามีความทุกข์เรื่องอะไรครับ
ส่วนใหญ่ก็พอมีทุกข์นะ ก็เกิดจากความคาดหวัง
อืม
เกิดจาก mindset
ครับ
mindset ก็คิดยังไม่เป็นระบบอะ
อืม
แล้วก็ถล่มตัวเอง
<chuckles> ถล่มตัวเองนะนะ
คือคือเห็นไหมเวลาเราไปเชียร์ฟุตบอล
ครับ
กองเชียร์มีผลไหม
มีผล
แต่แต่กับตัวเองอะไม่มีกองเชียร์ตัวเอง
ครับ อา
มีแต่กองแช่ง
<chuckles> อาใช่
มันก็
ซึ่งเราซึ่งเราเป็นหนึ่งในกองแช่งตัวเองเนี่ยนะบางที
เออ แล้วเราก็แช่งตัวเองหมดเลย
อาครับ
แล้วก็เราก็ไปไปตำหนิชาวบ้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มันจะมีทุกข์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาแยกไม่ออกว่าอะไรควบคุมได้กับอะไรที่ควบคุมไม่ได้
อืม
แค่นี้แค่นี้ก็
อา ครับ
ช่วยได้เยอะแล้วฮะ
อืม อะไรที่ควบคุมได้อะไรที่ควบคุมไม่ได้นั่นหมายถึงว่าเช่นบางทีเราควบคุมความคาดหวังหรือบางที
ใช่
ควบคุมสิ่งที่เราอยากจะได้บางทีเราควบคุมไม่ได้
ควบคุมปากชาวบ้านไม่ให้มาวิจารณ์เราไม่ได้
<chuckles> อา
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เราเป็นประชาชนธรรมดาจะไปควบคุมศึกสงครามหรือน้ำท่วมใหญ่หรืออะไรมันมันก็ไม่ได้อะ
อื มๆครับครับ
ถูกไหม แต่สิ่งเราควบคุมได้คือเราจะช่วยอะไรพวกเขาได้
อาครับ
เออใช่ไหม
นั่นหมายถึงว่าเราควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้
ไม่ได้
อา
แต่ควบคุมได้แน่นอนเลยใจ
ครับอา
ควบคุมใจตัวเราเองก่อนเพราะเราเป็นเจ้าของใจเราเอง
อืมๆ
แต่เรากลับไม่ควบคุมเขา
ครับ
เรา
อา
เราไปแบบอะไรนะถล่มจนเขาแบบหมดกำลังใจตัวเองอ่ะ
ครับอันนี้มันหรือเปล่าครับอาจารย์มันเลยทำให้บางทีคนเราบางทีเราอาจจะทุกข์เราเราจะรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันไม่สบายใจจังเลยแต่ฉันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นปัจจัยข้างนอกที่ทำให้ฉันไม่สบายใจอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วฉันจะไปเสียใจกับมันทำไมงั้นคุมมันไม่ได้อะ
อา
เอากระดาษมาเขียน list เลย
ครับ
อันนี้คุมได้นี่คุมไม่ได้ เวลาไปตีกอล์ฟก็เหมือนกันนะ
อืมๆอาครับ
เพื่อนร่วมก๊วนชอบบ่นนู่นบ่นนี้ผมก็ถามว่าสกอร์ควบคุมได้ไหม
อืมๆ
ใจคุณต่างหากคุณมาตีกอล์ฟเพื่อเอาสกอร์ไปอวดใคร
ครับ อา
การตีกอล์ฟคือการมาปฏิบัติธรรม
อืมครับ
มาพัฒนาใจ
อา
ทำธุรกิจก็เหมือนกัน
ครับ
เรื่องร้ายๆเรื่องดีๆเข้ามา เขาจะทำให้คุณแกร่งขึ้น
อืม
คุณจะแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า เขาเรียกอะไรนะ บัตรผ่านทางสู่ความสำเร็จ
อืม
มันต้องจ่ายไปบ้าง
อาครับ
เนี่ยโดนโกงไปสี่สิบล้านร้องห่มร้องไห้ บอกเนี่ยค่าผ่านทาง
อืมครับ
ฉลาดขึ้นไหมล่ะ
ครับอืม
แกร่งขึ้นไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืมโอ้แต่ใครจะยอมบางทีเรื่องบางอย่างมันเข้ามามันก็ทำใจยอมรับยากนะอาจารย์อย่างสมมุติว่า
ใช่
เราต้องสูญเสียอะไรไปบางอย่างอาอย่างทำธุรกิจเสียเงินไปเป็นสี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันก็ทำใจยากว่ามันคือค่าผ่านทางอะ
ใช่ ต้องต้องคุยกันยาว ว่าคาดหวังอะไร
อืมๆ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คุณเสียเงินน่ะ แต่ถามจริงๆ สมองเสียไปยัง
อืมอา
แต่สมองคุณจะพังไปเรื่อยๆ ถ้าใจคุณมันทรุด
ครับ
เพราะใจใจมนุษย์เนี่ย มันสามารถดึงสมองให้ต่ำได้นะ
อืมครับ
อันนี้ก็เรียกว่า subconscious
ครับ
หรือจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเต็มไปด้วยเรื่อง negative เรื่องติดลบต่างๆ เนี่ย
อืม
มันจะทำให้สมองเนี่ย ที่จะต้องฉลาดคือพวก
ครับ
พี เอฟ ซี หรือ cortex มันต้องทำงาน
อืม
พอทางนี้ติดลบมากๆ มันดึงตรงนี้โง่เลย
เออคร พอหมายถึงไอ้ข้างล่างนี่ไปดึงข้างบน
ใช่ไอ้ตัวไอ้ตัวใจข้างในเนี่ย
ให้โง่ได้ อา
ผมยกตัวอย่างให้มันง่ายๆนะ
ครับ
subconscious ก็อยู่ข้างล่างเนี่ยนะจริงๆมันอยู่ลึกๆข้างในสมองเนี่ยให้มันเห็นเพราะฉะนั้นใจอะมีผลต่อความคิด
ครับอืม ครับ ครับอืมไอ้ subconscious ที่ว่านี่มันเช่นอะไรครับอาจารย์อย่างเช่นการการท่องอะไรบางอย่างว่า มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้อย่างยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเช่น
ใช่ ใช่
ฉันไม่เก่งเลยฉันไม่เก่งเลยฉันไม่อย่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละ เอออันนั้นห้ามพูดเด็ดขาดเลย
อาครับ
คือเราต้องบอกตัวเองว่า คือเก่งไม่เก่งมันเป็นคำ judgment
อืม
จะไปใช้คำนี้
ครับ
จะพูดว่าฉันมีขีดความสามารถ
อืม
ฉันสามารถทำเรื่องนี้ได้
ครับ ครับ
ฉันกำลังเรียนรู้ และคำพูดที่ผมสอนเยอะมากที่สุดเนี่ยก็คือว่าเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย
ครับ
ให้พูดว่าขอบคุณโชคดีพูดสองตัวนี้ก็พอแล้ว
ขอบคุณกับโชคดี
อืม
อืมขอบคุณที่ขอบคุณอะไรครับอาจารย์
ขอบคุณที่เข้ามาสอนให้รู้ว่าการสูญเสียครั้งนี้
อืม
ฉันได้บทเรียนอะไรบ้าง
อืมๆ
ขอบคุณที่เข้ามาโกงฉัน
อืม
ฉันจะได้รู้เล่ห์เหลี่ยม ของผู้คนมากขึ้นมีเรื่องไปเล่าต่อมากมาย
อืม ครับครับ
ฉันโชคดีที่ได้เจอบทเรียนนี้ตอนอายุอย่างน้อยๆขนาดนี้
อืม
ฉันขอบคุณเรื่องพวกนี้ที่เป็นกฎแห่งกรรม
ครับ
จะได้หมดสักที
อืม
ฉันขอบคุณที่ได้เจอคนแบบนี้
ครับ
เพราะว่า มันไม่มีฝนตกหนักทั้งวันหรอก
ครับอืม
ให้เรื่องฝนตกมันหมดไปเดี๋ยวฟ้าใสกำลังจะรอมา
ครับอืม
ลูกน้องเก่งๆหักหลังลาออก
อืม
ก็ขอบคุณโชคดีบารมีฉันกำลังเพิ่มจะได้ลูกน้องระดับที่สูงกว่าเข้ามาแทนอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืมครับครับ
คือภาษาโค้ชก็เรียกว่า reframing
อืมคือหมายถึงก็ก็คือแบบคิดใหม่ออกกระบวนการอย่างงี้ใหม่ครับอาจารย์
อืม ใช่เป็นจิตวิทยาเชิงบวกหมดเลย
ครับครับ
ซึ่งเป็นจิตวิทยาสมัยใหม่นะ
อา
ถ้าจิตวิทยาสมัยเก่าก่อนปีคศสองพันแปดเนี่ยจะเข้าไปแก้ปมแก้อดีตกัน
ครับอืม
แต่หลังสองพันแปดเป็นต้นมานักจิตวิทยามองว่าต้องรู้จัก หลอกตัวเอง
อืมครับครับ
<laughs> มันไม่บาปนะ
นั่นครับครับดีกว่าไปหลอกคนอื่นถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ